ตอนนี้ผมก็ทำการซ่อมนะครับ เครื่อง ทำกาแฟนะครับ เป็นเครื่องสกัดกาแฟนะ ยี่ห้อ Delonghi อาการนะครับ บอร์ดนะครับ ลายขาดนะ ตอนนี้ผมทำการต่อแล้ว ลายมันขาดนะฮะ แล้วก็ มีเสียงปี๊ดดังรัวๆนะ อาจจะเกิดจากตัวนี้นะครับ ดึงไฟลงกาวนะครับทำให้ มีเสียงปี๊ด คาดว่านะครับ ส่วนอื่นดูในบอร์ดแล้วน่าจะดีหมดนะ แค่ลายขาดเฉยๆนะครับ มันไหม้ตรงนี้นะ เอาขดลวดทองแดงต่อ ตอนนี้เราก็จะมาทำการเทสนะครับ จะรุ่งหรือจะรอดนะ เปิดสวิตช์นะ เหมือนเดิมนะ ไม่น่ารอดนะ ลองกดปุ่มเปิดนะ ไม่มาอะไรสักอย่างนะฮะ ทีนี้เขามีเสียงปี๊ดตลอดเวลา ผมสงสัยว่าจะเป็น ที่ Transistor 3 ขานะ ผมก็เลยจับเปลี่ยนไปนะครับอาจจะเป็น Transistor ตัวนี้นะฮะ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ Transistor 3 ขานะครับ ที่คร่อมกับ ขา ตัวเสียงปี๊ดอยู่ตัวลำโพงนะครับ ผมก็เลยจับเปลี่ยน เรามาดูที่ผมเปลี่ยน อันนี้ มันช็อตนะครับ แล้วก็ลายวงจรขาด เอาขดลวดทองแดงต่อ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะเป็น Transistor 3 ขา เราหงายมานะครับ ผมแกะ2ตัวนี้วัดนะครับ นี่นะครับ Transistor 3 ขาเนี่ย ตัวนี้ มันช็อตนะ มันขาดไปนะครับทำให้ไฟเนี่ย มันดึงลงกาวนะ ตัวนี้ก็ทำให้เกิดเสียงปี๊ดตลอดเวลา ลองแกะตัวนี้วัดนะครับ ปกตินะ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีวัดดีวัดเสียนะครับ ว่าทำยังไง นี่นะครับ ผมก็เลยจับตัวใหม่เปลี่ยนแล้วทีนี้มันดีนะครับ ก็เลยบอกเพื่อนๆได้นะครับผม รู้จุดเสียนะครับ ว่าเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยมันมีเสียงปี๊ดนะ รุ่นนี้มีเสียงปี๊ดทำยังไงนะครับ แก้แล้วหาย นี่นะครับ ตัวนี้650วัตต์นะ โอเค ผมใช้มิเตอร์นะครับมิเตอร์เข็มวัดนะ ตั้ง ย่าน R คูณ 10K นะครับ ตัวนี้นะ ทีนี้ผมจะวัดตัวเสียให้ดูก่อน วัดตัวเสียให้ดูก่อน ทีนี้เนี่ยผมก็มีอะไรนะครับที่ผมถอดตาม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับมีนะครับผมก็เลยลองจับใส่ดูถึงแม้มันไม่ตรงเบอร์นะตัวนี้นะ มันใช้ได้นะครับ มันเป็นเพียงแค่สวิตช์นะครับ โอเคทีนี้ นะ ผมจะวัดนะครับให้จำขั้วนะให้เพื่อนๆจำขั้วให้ดี นี่ ดูเข็มนะครับแล้วก็จำขั้วนะครับตอนนี้ผมจะใช้ แดงอยู่ขวามือสุดนะครับ ขาขวามือนะ แตะนะครับแตะไป เข็มนะครับกระดิกขึ้นนะ กระดิกขึ้นหมดนะครับอันนี้ตัวที่เสียนะครับ ทีนี้ ลองสลับขั้วนะครับ เอาดำนะครับอยู่ขวามือสุด จะเห็นว่า มันจะขาดนะ เห็นไหมขากลางนะครับขาซ้ายสุดนะครับ นี่นะครับ กับขั้วกับข้างนะครับเข็มกระดิกขึ้นทั้งหมดนะครับเหมือนกันหมดนะ เบอร์นี้นะครับ เสียแน่นอนนะครับ อาจจะไม่ชัดก็ขออภัย ทีนี้ ผมก็เลยทำการเปลี่ยน ตัวที่มีนะครับ ตัวที่ผมมีเนี่ยมีอยู่ 3-4 ตัวนะ ถอดเอาจาก อะไร พวก UPS นะครับมันมีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะถอดมาจากอะไรตัวอื่นนะฮะ หรือว่าพวกตู้เชื่อมอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจำไม่ได้ ทีนี้ เบอร์มันไม่ตรงนะตัวมันใหญ่กว่า แต่เราเอาความสามารถของเขาเนี่ย ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยเสียงปี๊ดหายไปก็จริง แต่เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะ ทีนี้ผมก็เอาตัวที่ดีเนี่ย ที่ผมมีอยู่นะ คาดว่านะมันน่าจะดีแหละ เอามาวัดดูนะครับ ว่าเข็มกระดิกยังไงทีนี้ผมก็เอา ขั้วบวกแตะขวามือเหมือนเดิมนะครับขาขวามือขากลางนะครับ กระดิกขึ้น ซ้ายสุด ขึ้นนิดหน่อยนะครับทีนี้สลับขั้ว เอาลบนะครับอยู่ ขวามือ มันไม่ขึ้นนะ เห็นไหม วัดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ สลับปุ๊บไม่ขึ้นนะ โอเคอันนี้หนึ่งตัวนะครับเทสให้ดู เขามีตัวอื่นๆนะครับผมก็ลองเทสดูเฮ้ยมันเหมือนกันไหมนะ โอเค เอาบวกขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ปุ๊บ สลับขั้วปุ๊บไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับไม่กระดิกนะ เห็นไหม โอเค ทีนี้ตัวที่มันดีเนี่ย มัน อารมณ์แบบไดโอดนะมันจะมีไม่ขึ้นบ้างนะครับ สลับขั้วมันจะไม่ขึ้นนะครับโอเค จำตัวแรกได้ไหมที่ผมวัดเนี่ย ครับ แต่ยังไงมันก็ขึ้นนะครับเห็นไหม สลับขั้วยังไงก็ขึ้นอันนี้คือตัวเสีย ที่ มันช็อตไปแล้ว ไฟมันทะลุหากัน มันไม่มีสวิตช์ละ เห็นไหม ผมก็เลยจับเปลี่ยนไป ในบอร์ด มันก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ตอนแรกก็แกะตัวนี้มาวัดอ้าวตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้เสีย ปรากฏว่าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะ ก็มาให้ความรู้เพื่อนช่างนะครับที่อาจจะเจอปัญหาเหมือนผม นะครับ ก็สามารถนำไปแก้ไขปัญหา ได้นะครับสวัสดีครับ